เดี๋ยววันนี้เราจะออกไป ชมนกชมไม้กันนะครับผมที่ สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ
Five minutes later.
อืมเชียดมันมาแล้ว เชียด
แตะได้ไหมวะขี้เกียจใส่เข้าไปแบบ กูเอามาอยู่
แล้วแต่มึง
เข้าไปมันลื่น
ไอ้เหี้ยมึงพาน้องหลงทางเหรอ
หลงทางอะไร
ฮะ
วันนี้กูกลัวกางเกงขาดเป้ากูเลยแวะไปเอากางเกงอีกรอบ
ห่วย แล้วแม่งดูเพลงเนี่ย รถชายเราสามชายฉกรรจ์จะดูฟังเพลงเคป๊อปไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศดีครับแต่ว่าฝนจะตกครับ
บรรยากาศดีแต่ฝนจะตกตกลงดีไม่ดีเนี่ย
ก็
สวัสดีครับ
คู่นะคะเห็นไหม
บัตรขาออก เป็นผู้ใหญ่สามครับ ครับผม
กูว่าชุดนักเรียนหากว่า
มันไม่มันมันไม่ได้มาเช่
ไอ้เหี้ย คอนเทนต์คอนเทนต์
ครับผมขอบคุณครับ
คอนเทนต์กูแต่เราก็เสียบัตรธรรมดาแหละแต่เราชุดนักเรียนมา
โคตรปั่นเลย
ทำคอนเทนต์ไง
อันนี้บัตรไว้ยื่น เออใส่ใส่จีวรด้วยนะเจ็ดอ๋ออาตมาขอบิณฑบาตโยม
ไอ้เหี้ย ใส่จีวรอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ตัดผมอะ
เออไอ้เหี้ยโคตรปั่นอ่ะ อาตมาขอบิณฑบาตโยมเออหลวงพี่ขับรถมาได้ด้วยเหรอครับ
อ๋อพอดีผ้าสมัยใหม่
พระสมัยใหม่ เหี้ย พวกมึงนี่ก็พยายามมือ
นี่เป็นนี่ครับบัสห้ามจอด
เฮ้ยนี่ไงไอ้เช่นหมูเด้งแม่งยืนหน้าปากอยู่
โอ้โหอาปากใหญ่เลยหมูเด้ง
ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไป แวะเข้าห้องน้ำกันก่อนรถก็เลยจะชนตูด
ไม่เป็นไรครับ
แล้วดูมีหมวกหมด ใส่หมวกกันแดดกันมาหมด นี้เราก็มาแวะเติมพลังกันก่อนนะครับ ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ไหนฟิวได้เลยหมูน้ำตกเส้นแรกเหมือนกัน มึงสั่งเส้นอะไรมาเชฟ
สั่งเส้นมาม่า สั่งเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แล้วดูไอ้เหี้ยมีพกเกี๊ยวมาด้วยพกเกี๊ยวมาแหลกด้วย
โอ้หงาย
อ่าอ่า
เก้าอี้มันจะหงาย
นิ่มแล้ว ไปต่อได้ เดี๋ยวเราจะไปหาแผนที่กันนะครับผม จากประชาสัมพันธ์
นี่คือ ดูตรงไหนเอ่ย
อ๋อมันดีเทคหน้า ไหนฟิวอยู่ไหนวะ หาฟิวไม่เจอ
นี่เปล่าที่เราว่ามันไปทางกัน
หรือว่าเรานี่ไงเราถ่ายรูปแผนที่ไว้เช่นแผนที่เบลอเบล่าเลย ตอนนี้เราก็ได้
แผนที่แล้ว
แผนที่มาแล้ว
ลายแทง
ลายแทงขุมทรัพย์
ผมไม่ได้ไปอาบอบนวดที่ผม
ไม่ใช่ลายเช่นไอ้เหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวเราปิดไอ auto tracking ก่อนเช็ด
เราต้องเที่ยวให้หมดนี่นะครับ
ฮะ มั่นใจไหมเช็ดว่าไม่หลงทาง
ไม่หลงหรอกเพื่อน
นี่ไงตรงนี้ที่จักรยานแล้วเราก็ เนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรง ตอนนี้เราอยู่ตรงสามแยกปากหมา
อืมทำแยกนะครับ เดี๋ยวมาเดิน
ไอ้เนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เที่ยวอะไรวะเนี่ย
มาทำอะไรกันอ่ะ
ลี เสียงโคตรดังเลย
ขวย นี่ไงมีเต่าจม
ชนกระจกแตก
เต่าจมูกหมู ไหนวะหรือมันอยู่ในนี้
ยังไง ว่ายมาอยู่
อืมคือบอกว่ามาหาแล้วเลย
เฮ้ยมันว่ายมาหาเราหรือเปล่าเชษไอ้เหี้ยเชษระวังมันยืดคอกัดมึงนะมึง เฮ้ยมันทำไมมันเชื่องยังวะ เฮ้ยเชษกูมันจะยืดคอแน่เลย เชษมันจะกัดกูปะวะ อย่านะ อย่านะไอ้หนุ่ม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともうもっと。
เนี่ยโทรศัพท์หล่นเข้าไปสวย
จำจำสแกร์เต่าจะจำสแกร์หรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันตูตาน่ารักจังวะ
นี่แม่งน่าเลี้ยงว่ะ ดูดิบรรยากาศดีมาก
โอ้ข้างในงู งูต้องมาดูงูใช่งูไม่งู เฮ้ยเขาบอกห้ามส่งเสียงดังว่ะโอ้โหบรรยากาศ โอ้ยเหี้ยตู้นี้แม่งร้าวด้วยเหี้ย หายแล้วงูเห่าด้วยนะ
แม่
มีงูหลุดปะวะ
กูละเสียวเสียว
เฮ้ยแต่เขาบอกห้ามเสียง เดี๋ยวงูมันตื่นเนี่ย อุ้ยตู้นี้ร้าวด้วยโอ้โห
เฮ้ยมันมีคนเคยทำตู้ไว้
ไหนวะงูอยู่ไหนวะ เหี้ยอย่าไปอยู่ใกล้มันเลยดีกว่ากลัว โอ้โหนอนน่ารักกันใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยนี่งูหลามสวย อันนี้ไม่น่าดุ หรือเปล่า ดูลายมันดูดิ โอ้กลัวงูมาเดินดูงูวัตฟ้า ไอเชียด งูเห่าพ่นพิษเชียดตัวโคตรใหญ่เลย ตัวโคตรใหญ่ ไอเชี่ย
พี่เคยเห็น jump scare ไหม
อนาคอนดา อนาคอนดา
พี่เคยเห็น jump scare ไหม
ปัง เราก็อยู่หน้า น้ำตกนะครับน้ำตกในป่าใหญ่นะครับผม นะเฟลน้ำตกในป่าใหญ่เดี๋ยวนะไอ้เชี่ยฟ้าฟ้านั่นอะไรไอ้เชี่ย
ฟ้าอะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่น้ำตกเหรอ
ไม่ไม่ใช่แล้วเหรอวะเอ้าไอ้เชี่ย เอ้าไอ้เชี่ยร้านค้าอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์เอ้ย ไหนวะทำไมกูไม่เห็นเห็นตัวมันเลยวะเชี่ย
นั่นไงนู่นน่ะ
ไหน
ข้างไกลก็มี
ไหนวะ
ตรงกลางก็มีนั่นน่ะมึงเห็นตรงกลางไหมนะตัวน้อยๆปากอยู่กูจะแดกหัวมึง
ไหนวะอ๋อไอ้เชี่ยนั่นน่ะ
อ่ากูจะแดกหัวมึง
โอ้แม่งอยู่อย่างไกลเชี่ย
ในตัวนู้นน่ะโคตรใหญ่เลย
ชิบหายแล้ว
ไข่แมนไข่แมน ไข่แมน
ไอ้เหี้ย
กูงง
ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่เชี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวนี้อะไรเขียน
มึงนี่เชษมึงลองไปเคาะโอ้ยเหี้ยมันโอ้ยมันมันกัดมึงหรอกมันเพิ่งอิ่มเชษมึงดูมึงดูเต่าอยู่ข้างๆมันมันยังไม่กินเลยแต่มึงเห็นเต่าไหมเนี่ย
อย่างเงี้ย
เนี่ย
ไม่กินเต่าด้วย
มึงอะไรวะนะ
เต่าสู้นั่นน่ะเห็นไหมบอกมึงอย่ากินกูนะกูต่อยนะ
เออมึงลองไปจับพุงมันดูเชษ
โอ้ยจะดีเหรอ
เนี่ยมันอ้าปากมันบอก Hello motherfucker
ว้าว love you
ยังเหลี่ยมเลย
เออ ลองไปเคาะๆดูเชษ
สู้มันไหวแล้วแม่งแรงมันเยอะ
ตู้แบบใกล้ชิดแนบเนื้อ
ไอ้ไม่มี
กระจกร้าวซะด้วย <laughs> กระจกร้าวซะด้วยนะ
จะดีเหรอ
ไม่ ไปดูข้างบนดีกว่า
อยู่ตรงลิงไง
ลิง
วัว ต่อไปอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อตอนนี้เราเจอจุดเก็บเสบียงแล้ว นี่ จุดเก็บเสบียงตอนนี้เรา แวะแวะพักกันก่อนนะครับ แวะพักในป่าใหญ่ป่าใหญ่มีเกมขายไอ้เหี้ย อืมว่าแซ่บ ร้อน ไม่มีแดดนะ แต่ร้อนอ้าวไม่มีลมเลย
นอนอ้าว
Five minutes later.
มันชูคอแข่งกันทำไมวะเช่น
อืม
ฮะ เช่นเรียกก่อนดิเรียกกันบอกมึงนี่ละเอาเร็ว ไม่ใช่ เชี่ยจะทำอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมันร้องเรียกมึง ไอ้เหี้ยมันร้องเห็นไหม มันเห็นเพื่อนเชี่ย ไอ้เชี่ยไอ้ตัวดำมันนั่งดูมึงอยู่อ่ะ เนี่ย เฮ้ยมัน มันนั่งดูมึงอยู่
มึงพากูทำอะไรเนี่ย
ไอ้ไอ้ตัวขาวมันก็นั่งมองกันเลย บอกมันอาจจะเหม็นเบื่อ ไม่ออก
หืม
เจ็บมันหายใจไม่ออก พวกแมวพวกนั้นอยู่ในนี้
แมวเป้า
ไม่มีประเภทแมวดาว
เสือป่า เสือป่า
มันเดินมาใกล้เราแต่มันไม่เห็นเราหรอก ถ้ามันเห็นเรามันไม่เดินมาใกล้หรอก
ดูดิ
นอนนอนโคตรชิวดู เนี่ยมันทำหูอะเฮ้ย มันได้ยินเราหรือเปล่า มันต้องได้ยินแหละเพราะว่ากรงมันปิดแค่หลังคาเห็นปะ ไม่ชะมดเช็ดเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันอะไรเนี่ยอีเห็นไอ้เช็ดมึงดูมันนอนเช็ด
อีเห็นข้างลายข้างรอยด้วย
อีเห็นข้างอะไร
เอ้าทำไมพวกนี้มันขี้เกียจกันจังวะ
มันนอนกันจริงๆเลย
เออมันนี่กลางวัน
ไม่ได้นึกเลย
เรื่องอากาศดีมันเลยนอนกัน
ไม่หายมาได้
นี่อะไรอ่ะชมด
นะ ชะมด
โอ้น่ารัก
นี่ไงมันยืนอยู่นั่นไง
โอ้สองตัวเลย
มันทำอะไรกันมันเล่นซ่อนแอบกันเหรอ
มันกำลังจีบกันอยู่เหรอ
ไม่มันจะกินปลาอาหารเขาได้ให้มันออกมาตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
มันมีลูกลอกอยู่อะ
ใช่
เฮ้ย มันใช่เหรอเฮ้ยมันร้องเหมือนแมวเลยวะ
ดู
อืม
อืม
เฮ้ย
น่ารักจัง
ทำไมมันเข้ามาใกล้ขนาดนี้วะ
มันชินคนอ่ะ
อืม
เหมือนแมวอ่ะ
เออมันร้องเหมือนแมวเลยวะ เฮ้ยมันยืนได้ด้วยวะเช่น
<laughs> มันสงสัยอะไรวะ นั่นคนหรือเปล่า
ว่าไง โบกมือได้โบกมือโบกมือได้ไหม เฮ้ยเช่นทำมือทำมือ
มันดมกลิ่นนั่นอ่ะ
เออ ไม่มีไม่มีปลามันยังไม่ถึงเวลาอาหาร
อย่าโดดนะ
เออว่ามันโดดได้หรือเปล่า
ไม่รู้เลย
ไม่น่าได้ถ้ามันถ้ามันโดดได้มันคงจะขึ้นมาแล้วแหละ
ดูดู
เออ
เนี่ยก็น่ารักอ่ะ
อืมอืม
อืม อ้อนคนเป็นเนาะ
อืม เอากลับไปเลี้ยงบ้านนี่
เนี่ยร้องขนาดนี้แม่งโคตรอ้อนเลย ตามมาแล้ว
แวะเบรกก่อนด้วยเล พูดมาขนมขบเคี้ยวก่อน
อย่าคาดหวังเลย ไม่เพราะว่าถ้าเราคาดหวังแล้วเรา
กาปิบาลา อุ้ยมันตัวใหญ่จังวะ
โอ้ตัวโคตรใหญ่อะ
ตัวแม่ง เท่าลูกหมูเลยวะ
จริงๆน่าจะมีให้เข้าได้นะตอนถ้าสงสัยทำแบบเนี้ยไม่ใช่เข้าได้
เขาคงจะให้เข้าไป
แต่ต้องมีเจ้าหน้าที่ด้วย
อืมปีบาลา โอ้ทำหน้า อันนั้น อันนั้นแม่มันหรือเปล่าวะอันนั้นลูกมัน
ใช่ รถบัสไหม
บ้านบ้านเห็ดยีราฟ อืมโอ้ยยุง
ดูรถบัส
ขึ้นไปน่าจะตกเห็ด ทุเรศเนี่ยการเรียกสิงโตเช็ด
ดุกดุกดุกเออ
นางเมิน เฮ้ย เฮ้ยเช็ดมันหิวหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เลย
มันเห็นมึงเป็นคากิหรือเปล่า
อ่ะก็ ก็ก็มึงมึงถ่ายไม่รู้หันมาหากู
เออ เฮ้ยมันเห็นมึงเป็นคากิแน่เลยเช็ดมันมองแล้ว
ก็
เฮ้ยเช็ดไอเช็ดไอเช็ด ไอเช็ด
ก็หากูด้วย
เดี๋ยวกูแดกแม่ง มันแดกมึงมันแดกมึงอิ่มปะวะเช็ดอย่างน้อยกูจะได้ไม่ต้องให้มันกิน
เลี้ยงเสืออะไรมั้ง
แมวน้อย
เสือโคร่ง
แมวน้อย เช็ดแมว
แมวข่ม
แมวน้อยน่ารัก มันเดินวนมันนี้หรือเปล่าเช็ด
คงไม่โดดข้ามหรอก
มันหิวหรือเปล่าวะ
เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน
ก็
ทำไมมันแลบลิ้น
ลองคุยแล้ว
เดี๋ยวมันหนึ่งเช็ด ทำไมมันแลบลิ้นวะเช็ด
เฮ้ยมันไม่โดดนะมึงไม่โดดนะ
เฮ้ย มันทำไมมันขึ้นไปสูงจังวะมันจะคำรามป่ะ
มึง มึงจะไม่โดดนะ
เอา
เฮ้ย
ไงล่ะ
มันแลบลิ้นอะเช่นดูดิมันไปยืนอยู่ไอ้ตรงที่ว่าเหมือนเป็นชักลอกขึ้นไปปะวะ เนี่ย มันต้องหิวแน่เลยอะ มีเนื้อไหม มีคากิปะ
เสือดาวเสือดำก็มีโอ้ข้างล่างเห็นไหม
อุ้ยมันหันมามองเช่ เช่มันหันมามองเออว่ะเฮ้ยเนี่ย แมวดำ
เออแมวดำ
แมวดำมันคือแมวดำใช่ โอ้ยแมวดำชัดๆกับแมวลาย
อะไร
มึงอยากไปเร็วๆไหม
ทำไม
มึงอยากไปเร็วๆปะ <laughs> ไปเร็วเลยแหละ
นี่ไฮยีน่า
ไอ้ยังหมดก่อนพี่
แต่ติดดาวนะมึง <laughs> ขโมยรถติดหนึ่งดาวนะมึง นี่ หลังจากนี้เราไปมาครบแล้ว ตอนนี้เราก็ กำลังจะกลับบ้านแล้ว เป็นไงดู ดูสภาพ ดูเชียดเลยเชียดแม่งเหงื่อท่วมหัวเปียก เป็นไงเชียดร้อน อ่ะ อ่ะเอาแผนที่ไปคืนเชียด ไป กลับ สี่โมงแล้ว ตั้งมานี่เร็ว เห็นไหมเนี่ยมึงดูมันไม่กลัวคนเห็น มันเข้ามาโคตรใกล้เลยเนี่ย ยุงหนึ่งเอ้ยยุงอู้ยุงกัดยุงตอมมันเต็มเลยว่ะเช่น เชี่ยยุงยุงใหญ่
พบคนสลบหนึ่งอัตรานะครับ
<laughs>